สวัสดีครับ อยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ ก็วันนี้เช้าวันที่ 5 แล้ว นะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยร่มบังอยู่ เอาร่มมากางหน่อยหนึ่งค่อยชั่วนะฮะงานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่ เอาเพลากลางมาใส่นะครับ เอาเพลากลางมาใส่อันนี้ก็กระเด้งไปที่ 5 วันนะครับ ผมก็ไข้กินแล้วตอนนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้แล้วก็จะเดินทางไปต่อจังหวัดสระแก้วนะครับ จะไปวัน นี้หรือพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวดูอีกทีนึงก่อน ว่าเพลากลางจะมาตอนไหนแค่นั้นเอง เพลากลางจะมาตอนไหนนะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยมาแล้วดูเลย เนี่ยแล้วลงด้านหลังทุกอย่างใส่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็งานในวัยเนียนๆเร็วๆนะฮะ ตอนนี้ก็คิวใกล้เต็มนะฮะหรือเต็มแล้วก็ไม่รู้ผมต้องกลับไปกรุงเทพก่อน ดูอีกทีนึง นะครับ ผมก็จะไล่ทำไปให้หมดนะครับ ปีนี้น่าจะไม่เต็มก็เกือบนะฮะไม่เต็มก็เกือบแล้ว ก็ต้องรอหน่อยนะฮะล่าช้ามีแน่นอนตอนนี้ผมก็ พยายามไล่ทำให้ถึงที่สุดนะครับ ก็รถเดิมคันนี้เป็นเจ้าสิงห์เทคสมอเงิน ที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะอำเภอสังขะออกมา ก็เป็นเจ้า700นะครับ หัวเครื่องเกียร์เครื่องคู่ตัวเป็น EO 9C นะครับ ก็จบเรียบร้อยแล้ว เพลากลางเป็น2ท่อนนะเพลากลางเป็น2ท่อนท่อนแรกไปตัดมาแล้วเนี่ยกำลังใส่อยู่ เพลากลางท่อนใหญ่ ระบบลมเดินเรียบร้อยทุกอย่างใส่เรียบร้อยนะครับ ก็ดูเอาเลยนะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วไม่มีอะไรนะครับ เมื่อเช้าก็ลองติดเครื่องสตาร์ทแล้ว ไม่มีอะไร นี่นะฮะ เครื่องสตาร์ทได้แล้วไม่มีอะไร ติด เรียบร้อยหมดนะครับ ติดเรียบร้อยหมด วันนี้ไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่เดี๋ยวต้องพักเสียงไว้ก่อน นะครับ ก็คนที่รอก็รออยู่เดี๋ยวเสร็จจากสระแก้วแล้ว ก็จะไป ชัยนาทหรือเปล่าชัยนาทนะชัยนาทแล้วก็ไปพิจิตร นะครับ พิจิตรเสร็จก็วังม่วงลพบุรี ไล่มาอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าอันนั้นจองคิวมาแล้วคนที่ไม่จองก็คือ ผมยังไม่ทำให้แล้วกันนะ อันนี้ก็ติดเครื่องเรียบร้อยใช้งานได้ ปกตินะครับ งานก็ออกมาได้ตามสเปคของทุกอย่างดูเลย นี่นะ งานได้ตามสเปคนี่ด้านขวาของรถนะครับ อันนี้ด้านขวาของรถ ครับก็ จบแล้วก็เดี๋ยวรอช่างไฟมา ทำกล่อง remap เคลียร์โค้ดปลดล็อกหน้าจอปลดล็อกความเร็วเคลียร์โค้ด แล้วก็ต่อไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟท้ายไฟถอยเกจน้ำมันนะครับ เพราะมันมีอยู่มัดหนึ่งที่ว่าญี่ปุ่นเขาตัดมาเดี๋ยวพาเดินดูก็ได้ เขาบอกทำไมช่างไฟต้องมาทำด้วย ถ้าไม่ทำก็ชอบเบรกค้างนะชอบเบรกค้างเนี่ยมันจะเป็นมัดเนี้ย ที่มันมามันต้องมาไล่ใหม่เป็นเกจน้ำมันเป็นทุกอย่างอะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว เธอเป็นอะไรให้ฉันหรือยัง ยังใช่ไหม นะครับ
เป็นแม่ทำควย
ก็ ไม่มีอะไรเนี่ย ก็เข้าเรียบร้อยหมดแล้วล่ะ เสร็จหมดแล้วล่ะ ก็เหลือแต่รอใส่เพลากลางเดียวนะฮะก็ใช้เวลาคันนี้ไป รวมเดินทางมาด้วยวันนั้นผมเดินทางมาก็ครึ่งวันกว่าแล้วยังไม่ได้รื้อรถรื้ออะไรเลยก็รวมหมดแล้วก็ใช้เวลาอยู่5วันรื้อรถเก่า ออกหรือหัวหรือเครื่องเก่าออกนะฮะแล้วก็ใส่หัวเครื่องเกียร์เป็นซีรีส์700นะครับที่จังหวัดสุรินทร์อำเภอสังขะนะครับ ก็จบไปได้ด้วยดีก็เหลือรอใส่เพลากลางอย่างเดียวทุกอย่างผมลองระบบเรียบร้อยหมดแล้วก็ใช้เวลาอยู่แค่5วัน ก็อย่างที่บอกเสร็จนี่แล้วก็เจอที่สระแก้วเสร็จจากสระแก้วเสร็จก็เจอกันที่ชัยนาทเสร็จชัยนาทแล้วผมจะขึ้นพิจิตรเสร็จจากพิจิตรแล้วผมก็จะลงมา วังม่วงลพบุรีนะครับก็ อันนี้ แจ้งคิวงานไปแล้วนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับคร่าวๆ แจ้งไปเรียบร้อยแล้วก็ รอใส่เพลากลางเดียวมันมีเพลากลางเป็น2ท่อนนะฮะ1ท่อนอันนี้มาท่อนนี้ท่อนหนึ่งก็ไปตัดเรียบร้อยแล้วล่ะก็เดี๋ยวรอใส่อยู่นะครับรอใส่อยู่นะฮะ ใครโทรมาก็ เบอร์โทรก็093-363-7613นะครับโทรมาสอบถามก่อนได้นะฮะ เผื่อมีแผนการจะทำแล้วรอได้ก็โทรมาได้เลยนะครับงานไวงานเนียนงานเร็วแน่นอนนะฮะ ชั่วโมงนี้หน้าไม่งอรอไม่นานเมียไม่ด่าเริ่มจากที่ผมทำนะครับถ้าผมลงมือทำก็อย่างเงี้ย5วัน จากสิงห์ไฮเทค ก็ได้เป็นซีรีส์700ตามสเปคแบบนี้เลยนะครับ ก็ออกมาหล่อสวยเท่จระเข้ฟาดหางแบบนี้นะฮะก็ มีคนเดียวที่ทำได้นะครับต้องช่างบอยปทุมธานีนะครับสายกระเด้งไม่ควรพลาดฮะคันนี้ก็กระเด้งเรียบร้อยแล้ว5วันจบรู้เรื่องกระเบื้องแตกหงายท้องผึ่งไปเลยนะครับ นะฮะแล้วก็คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปด้วยนะครับผม